ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ ช่อง MGTB 12344 อีกเช่นเคยนะครับผม <coughs> วันนี้ก็จะมาสอนท่านผู้ชม อะไรการแคปหน้าจอก็แล้วกันเนาะ ง่ายๆ การแคปหน้าจอ ในคอมพิวเตอร์ Windows 10 เนาะ แคป ก็มีการแคปเนี่ย ก็แคปด้วยแป้นพิมพ์นะ แต่บางวิธีมันก็มีหลายวิธี อันนี้ผมจะสอนแคปบนแป้นพิมพ์ก็แล้วกันเนาะ นะอันดับแรกก็ไปที่ บางคนอ่ะ เดี๋ยวขออันนี้ก่อนบางคนนะฮะไปตัวเนี้ย ไปที่แว่นขยายครับ รูปค้นหาครับ ถ้าใครไม่มีก็กดคลิกขวาที่ taskbar นะฮะคลิกขวา ขวาปุ๊บแล้วก็ไปที่ ตัวข้างบนนะครับผม ข้างบน นี้มันจะหายไปนะครับผม แว่นขยายจะหายไป ถ้าเราคลิก ตัวนี้มันจะออกมานะฮะ แล้วถ้าคลิกอันสุดท้าย นี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมจะเอาย่อนะครับ จะย่อก็หมายถึงก็คือย่อให้มันเล็กนะฮะให้มันเป็นอย่างนี้ ก็กดไปที่ค้นหาเลยฮะ พิมพ์ไปว่า picture นะครับผม PIC นะครับผม picture PIC นะ picture ตัวนี้ครับ กดเข้าไปเลยครับ มันก็กด enter นี่ครับมันจะเด้งมาเข้าที่หน้า อะไร หน้า picture นะ แล้วก็ move มันลงไปก่อน ส่วนใครไม่รู้ move อยู่ด้านบนนี่นะ move เสร็จแล้วปุ๊บ เดี๋ยวผมจะให้ดูที่คีย์บอร์ดของผมมาแล้วเนาะ ขอขยับกล้องนิดนึงนะฮะ อันนี้ก็คีย์บอร์ดก็คือตัวนี้ กดตัวที่อะไร กดตัวที่ Windows เนาะ กดที่ตัว Windows กดตัวนี้นะ แล้วก็มากดที่ตัวเนี้ย ตัวด้านบนนะ แถบบาร์ด้านบน ที่มันเขียนว่า P I เอ้ย P R I N T นะครับผม กดตัวนี้ กดพร้อมกันนะครับผม แล้วมันจะแคปให้ แล้วมาดูที่หน้าจอ แล้วมาดูที่หน้าจอผม อ่ะ นี่ผมจะแคปนะครับผม กดพร้อมกันเลยนะครับผม กดตัว Windows กับตัวที่ผมถ่ายให้เมื่อกี้นะครับผม ก็กดปุ๊บ นี่ มันจะแคปแบบนี้นะครับผม แล้วก็บางคนถามผมว่าแล้วมันไปอยู่ไหนอ่ะที่เราเปิดเมื่อกี้ครับ ที่ picture เมื่อกี้เราที่เรา move ไว้อะนี่ครับ คือตัวนี้ นี่ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผม คือผมอ่ะ ต่อสองจอนะครับเนาะผมต่อให้ออกสองจอมันก็เลยออกสองจอแบบนี้ นะครับผม มันเลยออกสองจอแบบนี้ ผมทำให้ออกจอเดียวแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอถอดสายแป๊บ อ่ะ ถอดแล้วนะฮะ ถอดแล้วปุ๊บนะผม ลองแคปใหม่ ปุ๊บนี่แคปเรียบร้อยปุ๊บ กดไปที่นี้เหมือนเดิมนี่ครับมันจะได้หนึ่งจอนี่ครับผม มันจะได้หนึ่งจอ ถ้าผู้ชมจะได้หนึ่งจอหมดเพราะว่าเมื่อกี้ผมต่อออกสองจอไง นะฮะ เนี่ยออกจอเดียวก็ มีประมาณนี้นะครับผมก็ สวัสดีครับ